สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook Fanpage นะครับ THEBESTSHOP และทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ และก็ทางเว็บไซต์ thebestshoponline.com ด้วยนะครับ วันนี้ทาง THEBESTSHOP นะครับจะมารีวิวสินค้าให้ดูนะครับในส่วนของ Mercurial Superfly 5 นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีเลยนะครับ เพราะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนยูโร 2016 นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ในส่วนของ Superfly 5 เนี่ยนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง มาเริ่มกันเลยครับ นี่คือในส่วนของ ตัว Superfly 5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปใน รองเท้าตัวนี้นะครับ มาเริ่มจาก Upper ก่อนนะครับ ในส่วนของ Upper เนี่ยนะครับ ทาง Nike ก็ยังคงใช้เอกสิทธิ์ของ Nike เลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเส้นใย Flyknit นะครับ ซึ่งตัวนี้ในส่วนของ Superfly 5 เนี่ยใช้ Flyknit ทั้งตัวเลย ใช้ Flyknit ทั้งตัวเลย นี่นะครับ และเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของ Nike นั่นคือในส่วนของ Nike Skin นะครับ ที่นำมาเคลือบเส้นใย Flyknit เอาไว้นะครับ น้องๆจะเห็นนะครับตรงนี้ นะครับ นี่นะฮะ เคลือบเอาไว้ เคลือบไว้ทั้งตัวเลยนะครับ ในระหว่างรอยต่อระหว่างชุด Upper กับชุดพื้นเนี่ยนะครับ Nike ก็จะเคลือบเอาไว้หนาหน่อยนะฮะ เคลือบเอาไว้หนาหน่อย เพื่อป้องกันอะไรครับ เพื่อป้องกัน การปริแยกแตกนะครับ และยังช่วยโอบกระชับเท้าของเราเอาไว้ได้เป็นอย่างดี นะครับ อันนี้ นะฮะ สำหรับตัว Superfly 5 ที่ พี่รีวิวให้ดูเนี่ยนะครับ อยู่ในชุดของ Pure Platinum Pack นะฮะ ซึ่งหลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมพี่ไม่เอาตัว Euro 2016 มารีวิว นะครับ เพราะ พี่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงรู้จักกันดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยเอาตัวPure Platinum มารีวิวให้ดูดีกว่านะครับ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนี่ครับ ตัวหุ้มข้อนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับได้พัฒนามาจากตัวที่แล้วนะครับ ซึ่ง Nike บอกว่าเมื่อตัวที่แล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของหุ้มข้อเนี่ย นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งเกินไป นะฮะทำให้อาจ จะทำให้เกิดการเสียดสีนะครับ เวลาสวมใส่เนี่ยและอาจจะทำให้ข้อเท้าของเราเนี่ยนะครับเป็นแผลได้นะครับหรือเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับทาง Nike ก็เลยปรับตรงนี้นะครับเส้นใยคอล่าตรงนี้นะครับให้มีความนุ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าใครเคยใส่ Hypervenom ก็จะประมาณนั้นเลยครับก็คือพัฒนามาให้นุ่มนะครับเหมือนตัว Hypervenom นะฮะ และส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปในส่วนของ Upper อีกตัวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ นี่ครับรอยขีดตรงนี้นะครับรอยถักตรงนี้นะครับ ที่ ได้ถักเอาไว้ตั้ง ครึ่งตัวนะครับตรงนี้นะครับ นั่นคือ Speed Lip นั่นเองนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อนะครับ ใช้ในการ control บอลสัมผัสบอล นะครับและยังช่วยเส้นใยตัวนี้นะครับที่เป็น นูนๆขึ้นมาเนี่ยครับ ยังช่วยโอบกระชับเท้าของเรานะครับให้ กระชับให้รองเท้าตัวนี้ดูกระชับเพิ่มมากขึ้น นะครับ ตรงนี้ นี่นะฮะ เรามาดูในส่วนของ upper กันแล้วคราวนี้เรามาดูในส่วนของ ชุดพื้นกันบ้างนะครับชุดพื้นของ Nike เนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยออกแบบให้เป็นหัวลูกศรนะครับแล้วก็ชุดพื้นเนี่ยปุ่มเนี่ยมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับและ การวางชุดพื้นเนี่ยนะครับ ทำให้เหมาะกับรองเท้าสายสปีดมากขึ้นนะครับและการวางชุดพื้นเนี่ยดูเต็มมากขึ้นนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการกระจายแรงกระแทกลงสู่เท้านะครับกระจายแรงกระแทกและ ไนกี้บอกว่านะครับชุดพื้นชุดนี้นะครับเป็นชุดพื้นที่ดีที่สุดของ Nike นะครับเพื่อ เพิ่มความคล่องตัวนะครับไม่ว่าจะไปข้างหน้านะครับ ออกซ้ายออกขวานะครับได้หมดเลยนะครับ ดูการเรียงปุ่มนะครับ นี่นะครับการเรียงปุ่ม นะครับซึ่งแตกต่างจากชุดที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง นะครับ ทำให้ speed ของเราเนี่ยเราสามารถที่จะ speed เนี่ย ได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆท่านใดสนใจนะครับในตัวของ Mercurial Superfly 5 เนี่ยนะครับตอนนี้ทางร้านของเรามีให้เลือกอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ทาง Facebook หรือไม่ก็ไลน์ก็ได้นะครับ หรือใครจะสะดวก สั่งทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ THEBESTSHOP นะครับก็ขออนุญาตจบ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับดูบอลอย่างสนุกแล้วก็เล่นกีฬา อย่างสนุกเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับ